10 สุนัขที่เลี้ยงง่ายที่สุดในไทย การเลือกสุนัขที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและไลฟ์สไตล์ของครอบครัว เป็นสิ่งสำคัญ หากคุณกำลังมองหาสุนัขที่เลี้ยงง่าย ไม่ซับซ้อน และเหมาะกับการใช้ชีวิตในเมืองไทย นี่คือ 10 สุนัขที่เลี้ยงง่ายที่สุด 1. ปอมเมอเรเนียน ปอมเมอเรเนียนเป็นสุนัขพันธุ์เล็กที่ขนฟูหนาและน่ารัก นิสัยร่าเริงและฉลาด ชอบการเล่นและให้ความสนใจกับเจ้าของได้ง่าย อีกทั้งยังเหมาะสำหรับการเลี้ยงในพื้นที่ขนาดเล็กอีกด้วย 2. ชิวาวา ชิวาวาเป็นสุนัขพันธุ์เล็กที่มีนิสัยขี้เล่นและรักเจ้าของมากๆ มักจะผูกพันกับคนในครอบครัวอย่างมาก เป็นสุนัขที่ไม่ต้องการการดูแลมากมาย และเหมาะกับการเลี้ยงในบ้าน 3. บีเกิล บีเกิลเป็นสุนัขที่ฉลาดและมีความกระตือรือร้น ชอบวิ่งเล่นและออกกำลังกาย มีลักษณะที่เชื่อฟังคำสั่งและเข้ากับคนได้ดี 4. ปัก ปักเป็นสุนัขพันธุ์เล็ก หน้าตาน่ารัก และมีนิสัยรักเจ้าของ ไม่ต้องการการดูแลมาก มีความกระตือรือร้นและเข้ากับเด็กๆได้ดีด้วยนะ 5. บลูด็อก บลูด็อกเป็นสุนัขที่มีลักษณะหน้าบึ้ง แต่มีความน่ารักตะมุตะมิ และมีความรักเจ้าของสูงมากๆ มักจะเป็นเพื่อนร่วมชีวิตที่ดี และมีความอดทนอีกด้วยนะ 6. ไซบีเรียนฮัสกี้ ไซบีเรียนเป็นสุนัขที่พลังงานสูง รักการออกกำลังกาย และรักเจ้าของมากๆ เป็นสุนัขที่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศในเมืองไทยได้เป็นอย่างดี 7. Golden Retriever Golden เป็นสุนัขพันธุ์ใหญ่ที่ร่าเริงและฉลาด มักจะผูกพันกับครอบครัวและเด็กๆ เป็นสุนัขที่เลี้ยงง่าย และเหมาะสำหรับครอบครัวที่มีพื้นที่พอสมควร เขาต้องมีพื้นที่ในการวิ่งเล่นบ้างนะ ถึงจะทำให้เขาแข็งแรงและสุขภาพดี 8. Boston Terrier บอสตันเป็นสุนัขพันธุ์เล็กที่มีลักษณะน่ารักและนิสัยขี้เล่นมากๆ มักเป็นมิตรกับคนในครอบครัวและเลี้ยงง่ายมาก น้องเชื่อฟังตามคำสั่งเจ้าของได้เป็นอย่างดี ชิสุ สุนัขยอดฮิตที่เป็นสุนัขพันธุ์เล็กขนยาวและนุ่ม มักจะเป็นมิตรและรักการอยู่ใกล้กับเจ้าของ เป็นสุนัขที่ดูแลรักษาง่าย นิสัยน่ารัก ไม่ดื้อไม่ซน 10. Cocker Spaniel เป็นสุนัขที่รักการอยู่กับครอบครัวและเด็กๆ มีนิสัยอ่อนโยนและขี้เล่น แต่ก็ต้องการการออกกำลังกายและการดูแลที่พอเหมาะ การเลือกสุนัขที่เหมาะสมกับพื้นที่และไลฟ์สไตล์เป็นสิ่งสำคัญ สุนัขบางสายพันธุ์อาจต้องการการออกกำลังกายหรือดูแลเป็นพิเศษ อีกทั้งสุนัขพวกโกลเด้นหรือไซบีเรียนฮัสกี้อาจจะมีปัญหาเรื่องสะโพกเสื่อมขาอ่อนแรงได้ เมื่อถึงอายุประมาณ 7 ปี แนะนำให้หายาพวกแอนตินอลมาลดปวดบริเวณข้อ ให้กินคู่กับแคลเฟกช่วยเรื่องอาการขาอ่อนแรงและระบบประสาท ให้กินควบคู่กันได้นะ ก็จะป้องกันการเกิดโรคข้อสะโพกเสื่อมหรือโรคขาอ่อนแรงได้ การเลี้ยงสุนัขไม่ใช่แค่การดูแลและสุขภาพของมันเท่านั้น แต่ต้องให้ความรักและความเอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เติบโตขึ้นอย่างมีความสุข เป็นเพื่อนร่วมชีวิตที่ดีในทุกๆวัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่คอนโดหรือบ้านใหญ่ เลือกสุนัขที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมของคุณ เพื่อการเลี้ยงดูเป็นไปอย่างมีความสุขและยาวนาน